รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง เก้า McOT HD ร่วมกับ Get Star Digital และ Dance Group Thailand เสนอ Get Star Art Show
เรามาชมคลิปวิดีโอที่ได้รับรางวัลจากโครงการ ปันคลิป ปันสุข โดยมูลนิธิช่างเถิดกันค่ะ สนับสนุนโดย สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม
โยว่าสิ่งที่ทำให้ เราคนไทยฐานะคนไทยเนี่ยภาคภูมิใจก็คือผลงานซึ่งบอกกล่าวถึงศิลปะวัฒนธรรมของเรานี่แหละค่ะและมากไปกว่านั้นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจก็คือการที่ได้มี คนที่เห็นคุณค่าตามหาศิลปะวัฒนธรรมของชาตินำมา จัดแสดงและให้พวกเราประชาชนได้มีโอกาสได้ชื่นชมก่อนที่มันจะหายสาบสูญไปตรงนี้สำคัญกว่าและผู้หญิงที่โยจะมาพบในวันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นหนึ่งผู้มีคุณูปการของวงการศิลปะนะคะเธอมีหลายบทบาทหน้าที่ในวงการศิลปะในฐานะของนักสะสมงานศิลปะในฐานะของคณะกรรมการหลายชุดที่ช่วยดูแล สนับสนุนงานศิลปะนะคะและที่สำคัญนะคะเป็นผู้ก่อกำเนิดพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะคุณกิ๊กเยาวณี นิรันดรค่ะ สวัสดีค่ะผู้ชมคะขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะวันนี้นะคะโยมมาอยู่ที่เขาใหญ่ค่ะเพื่อมาที่พิพิธภัณฑ์ที่เขาบอกว่าสุดยอดอีกแห่งหนึ่งในประเทศไทยที่รวบรวมผลงานศิลปะชั้นเยี่ยมค่ะที่หนึ่งสองเก้า Art Museum ค่ะเพื่อมาพบกับต้องบอกว่าเป็นทั้ง curator เป็นถือว่าเป็นผู้มีอุปการคุณในวงการศิลปะหญิงแกนนำนะแกนนำฝ่ายศิลปะของหญิงของประเทศไทยนะคะคุณกิ๊กเยาวณีค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะถึงเรื่องราวของงานศิลปะที่อยู่ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ค่ะแต่จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเฝ้ารอคุณกิ๊กแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะโยมาอยู่กับคุณกิ๊กกันแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ตอนที่โยพูดเปิดรายการจะแนะนำคุณกิ๊กเพราะว่าคุณกิ๊กเป็น ผู้มีอุปการะคุณของวงการศิลปะโยบอกโยสรุปตรงนี้เพราะว่าเป็นหลายอย่างเหลือเกิน ตั้งแต่ในส่วนของเป็นนักสะสม เป็นผู้ที่สนับสนุนศิลปะนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ตอนนี้คุณก็แสดงความยินดีเป็นหนึ่งในคณะกรรมการหอศิลป์ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นมาสองรอบแล้วค่ะ
สองรอบแล้วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นยกก็เลยนิยามบอกว่าเป็นผู้มีอุปการะคุณเพราะเป็นหลายอย่างมากของวงการศิลปะนะคะ
ค่ะ
และที่สำคัญก็เป็นผู้ก่อตั้งที่นี่ด้วยนะคะ
ค่ะ
โยเคยสัมภาษณ์เมื่อนานมาแล้ว ตั้งแต่เมื่อตอนที่ครั้งเปิดแรกๆนะคะโยคิดว่าหลายๆคนคงอยากจะทราบอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ถึงที่มาที่ไปและแรงบันดาลใจในการเปิดมิวเซียมแห่งนี้ค่ะ
ค่ะ จริงๆก็เป็นนักสะสมธรรมดาค่ะ พอสะสมเยอะขึ้นเพื่อนก็อยากขอดู
ค่ะ
ก็เอาไปพิงพิงพิงไว้มันก็ไม่ได้ดูใช่ไหมคะ ก็เลยคิดว่าเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนได้ดูแล้วนอกจากนั้นคนที่สนใจสะสมก็ได้ดู แล้วเราก็ให้พวกนักเรียนนักศึกษาศิลปะดูฟรีด้วย
ค่ะ
ก็น่าจะเป็นวิทยาทานด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เลยเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ค่ะ แต่มากไปกว่านั้นทุกคนหรือว่าหลายคนเลยมันจะบอกว่าถ้าอยากเห็นงานศิลปะชั้นเยี่ยมระดับคุณต้องมาที่นี่ แอบเห็นชิ้นข้างหลังตรงตรงนี้ที่เดินอ้อมมาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้คุณกิฟพาไปชมหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดแปดสองค่ะ
ค่ะ ก็สมัยรัชกาลที่ห้าค่ะ ได้จัดให้มีการประกวด
ค่ะ
คือพระองค์ท่านเสด็จไปยุโรปสองครั้ง
ค่ะ
ได้เห็นพิพิธภัณฑ์ ได้เห็นการประกวด ได้เห็นหลายๆอย่าง ก็นำมาประยุกต์ที่เมืองไทย ก็จัดให้เกิดการประกวดขึ้นครั้งแรกเลยในปี
ค่ะ
หนึ่งแปดแปดสอง ค่ะ ปรากฏว่าผู้ที่ชนะคือหม่อมเจ้าประวิตรชุมสาย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นงานเดิมที่ชนะมี certificate ประกอบด้วย แล้วก็เป็นกรอบเดิมๆเลยค่ะตั้งแต่ร้อยกว่าปีที่แล้วกรอบร้อยกว่าปีที่แล้วค่ะ
นี่คือกรอบเดิมเลยใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วอย่างอย่างในชิ้นนี้ต้องถามว่าชิ้นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในสมบัติของชาติได้เลย เพราะว่าไม่หลายคนไม่เคยเห็น
เป็นประวัติศาสตร์ศิลป์ของชาติ ต้องว่าอย่างนั้นละกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถึงถึงอยากจะทำพิพิธภัณฑ์นี้ไม่อยากให้งานเนี่ยหลุดไปอยู่ต่างประเทศอยากให้คนไทยได้มีโอกาสชื่นชมงานที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าอะไรคะ เป็นศิลป์ของชาติจริงๆค่ะ
ค่ะ โยเคยพูดกับในรายการบ่อยครั้งบอกว่ารู้ไหมว่าจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเราเนี่ยมีกลุ่มนักสะสมอยู่เพียงจริงๆไม่กี่คนเลย ที่พยายามตามหาสมบัติของชาติเนี่ยแล้วเอากลับมาที่ประเทศไทยหนึ่งในนั้นก็เป็นจะเป็นคุณกิฟต์ที่ที่มีงาน
เหนื่อยมาก เหนื่อยมากของ
ใช่แล้วโยถามว่าทำไมเป็นไงอะ
ของดีๆไปอยู่เมืองนอกหมด เพราะฝรั่งเขาให้ความสนใจในประวัติศาสตร์ศิลป์มาก
ค่ะ
เฉียงสองชิ้นนี้เนี่ยคือไปตามกลับมาจากอเมริกานะคะจากเมืองเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็ก็คิดว่าถ้าเราไม่ทำซะตั้งแต่ตอนนี้ไม่รู้จะมีแรงทำอีกนานแค่ไหน
ค่ะ
ของมันจะกระจายไปหมด ก็อยากเอามารวมไว้
ค่ะ
ที่เมืองไทยอะค่ะ
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเวลาได้ของกลับมาเราก็ภาคภูมิใจว่า โอ๊ยตายแล้วคนไทยเราเก่งจังเลยวาดได้สวยขนาดนี้ลูกหลานน่าจะได้ชื่นชมนะ
ค่ะ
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 และมากกว่านั้นวันนี้นะคะ ได้เห็นผลงานประติมากรรม เรียกว่าแทบจะเป็นชิ้นแรกของประเทศไทยที่ไม่ใช่เป็นพุทธปฏิมาหรือปฏิปฏิมากรต่างๆใช่ไหมคะที่เป็นรูปพระค่ะ
ค่ะ ใช่ครับ เป็นของกรมพระนริศ
ค่ะ
ทรงทรงปั้นเป็นบรอนซ์นะคะ เป็นธิดาองค์สุดท้อง
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากค่ะ
มหัศจรรย์อยู่ในตู้แก้ว <laughs> งานนี้ชื่อว่าเวสสันดรชาดก
ค่ะ
นะคะตรงกลางนั่นก็คือพุทธเจ้า
ค่ะที่อยู่ตรงกลาง
นะคะที่อยู่ตรงกลาง เปลือยเนี่ยไม่ได้แปลว่าอนาจารหรืออะไรแต่หมายถึงว่าการละทิ้งที่ไม่เหลืออะไรเลย
ค่ะ
สีแดงคือกิเลสนะคะ
ค่ะ
ชูชก
ค่ะ
อยู่ด้านด้านซ้ายมือ ข้างนี้ก็คือนางมัทรี
นมัสสี
นะคะ อันนั้นก็คือเสือสิงสางตอนที่มากันไว้ไม่ให้พระนางมัทรีเนี่ยกลับมาทัน
อือฮึ
กลัวว่าเดี๋ยวทานจะไม่สำเร็จผล เรื่องมันมันละเอียดมากฟังพูดไปก็ขนลุกในใน detail ที่อาจารย์ถวันใส่ทุกอย่างไว้ได้ครบมากทั้งนุ่มนวลแรง
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าเต็มเต็มอิ่มสำหรับชิ้นนี้แต่ยังไม่พอยังมีอีกแต่จะเป็นยังไงนะคะต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
Guest Star Art Show Guest Star Art Show ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมผลงานอันทรงคุณค่ากันต่อกับคุณกิ๊กเยาวณีกันค่ะ
เดินมาถึงตรงนี้นะคะเราก็จะได้มาเห็นโซนของอันนี้ต้องเรียกเป็นศิลปินไทยที่
ยุคเก่ามากๆยุคเก่ามาก
ยุคเก่ามากๆในสมัยรัชกาลที่ห้าที่ไปจบมาจากอิตาลีเลย
ๆค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นผลงานชิ้นทางฝั่งนี้
ค่ะ เราพยายามจะทำประวัติศาสตร์ศิลป์ไล่เรื่องว่าสมัยก่อนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
งานของเราสมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้าต้นๆเนี่ยมันจะเป็นสองมิตินะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราไม่เคยได้เรียนการวาดแบบมีมิติเลยจนรัชกาลที่ห้าเนี่ยได้ส่งนายมุ้ยหรือตอนหลังเป็นพระสรลักษณ์ลิขิตเนี่ยไปเรียนที่ฟลอเรนซ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทรงทรงไปส่งพระองค์ด้วยพระองค์เองเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วกลับมาก็จะเกิดการวาดสีน้ำมันบนผ้าใบครั้งแรกก็คือผลงานของพระสรลักษณ์ลิขิตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างที่เรียกว่าภาพผลงานพอเถผลงานภาพเหมือนต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สมัยก่อนก็จะเป็นแบบนั้นนะใช่ไหมคะ
ค่ะแต่สมัยก่อนก็จะเป็นภาพที่แบนๆนะคะ ดูแล้วแบนแล้วก็จะอยู่ในวัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่างชิ้นนี้ล่ะค่ะคุณกีอันนี้ก็เพิ่งจะเห็นเหมือนกันชิ้นนี้ดูเก่ามาก
ชิ้นนี้เก่ามากค่ะรัชกาลที่ที่สี่นะคะ ประมาณยุครัชกาลที่สี่เราก็มาให้ดูว่าความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นยังไง
ค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็นห้องที่แบบโอ้โห
เป็นห้องอาจารย์จิตรบัวบุตรใครชอบ Impressionist ค่ะ
ใช่ ใช่
ก็มาดูได้ค่ะ
เป็นห้องที่เหมาะมาวันวาเลนไทน์ค่ะเพราะว่าจะดูหวานดูสดชื่นมากเลยนะคะ
ค่ะ งาน Impressionist ที่ฝีมือระดับนี้ค่ะ ดูกี่ครั้งความรู้สึกก็ต่างกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แบบว่า
ดูไม่เบื่อ
ดูไม่มีเบื่อจริงๆค่ะ เป็นคนที่ชอบมาก แล้วก็อาจารย์งานของอาจารย์จิตรมีมากที่สุดอยู่ที่นี่ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยรู้ว่าเราตั้งใจจะเก็บจริงๆ พาไปเก็บ ซ้อนมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ไปไปนั่งแท็กซี่ไปกับอาจารย์ตามซอยเล็กซอยน้อยไปเก็บรูปอาจารย์ที่กระจายออกไปนะคะจนได้มาครบอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและที่สำคัญสำหรับคนติดตามงานระดับประวัติศาสตร์นะคะมีชิ้นอยู่ตรงชิ้นกลางนั้นเลยที่แบบว่าอยู่ในท่ามกลางสายฝนชิ้นนั้นเป็นชิ้นที่บอกว่าเป็นชิ้นประวัติศาสตร์
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะคุณ
ที่ว่าที่ญี่ปุ่นค่ะช่วงที่อาจารย์ติดสงครามอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณกิ๊กคะอย่างของงานของอาจารย์เฟือที่คุณกิ๊กรู้สึกประทับใจจริงๆในทั้งหมดเท่าที่มีเนี่ยชอบอันชิ้นไหนที่สุดมันต้องมีชิ้นที่สุดอยู่เหมือนกัน
จริงๆสุดหมดเลยอ่ะแต่ว่าชอบชอบงานคิวบิซึมชิ้นชิ้นนี้ซึ่งอาจจะเคยเห็นอยู่ในหนังสือเยอะมากเลยนะคะ
อ่านี่มาดูค่ะ ค่ะ อ่านี่ใช่ไหมคะ
ค่ะจะเป็นงาน เนี่ยค่ะงาน เป็น drawing แล้วเป็นคิวบิซึมชิ้นนี้
ค่ะ
แต่ถามว่าจริงๆมันก็ชอบเท่าๆกันหมดอะแต่บังคับให้เลือกก็
ต้องต้องเลือกสักชิ้นหนึ่ง
ต้องต้องเลือกสักชิ้นหนึ่งค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่าอันนี้งานของอาจารย์ทวีใช่ไหม
ก็จะเป็น ห้องของอาจารย์ทวีนันทขว้างนะคะก็อย่างที่ทราบกันอาจารย์ยุคแรกๆวาดสีน้ำมันแต่ตอนหลังอาจารย์มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็ไม่ได้วาดสีน้ำมันมาวาดอะคริลิกแทนเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งานสีน้ำมันจะเป็นงานที่หายากมากเรามีงานสีน้ำมันมาแสดงนะคะสวนดุสิตอันนี้ก็
เนี่ย
ชอบมากเลยแล้วเรามีอันนี้เป็นน้องใหม่อันนี้เป็นสีน้ำมัน
ค่ะ อ๋อ
Still Life อันนี้ค่ะ
ค่ะนี่ด้วยอ๋อ
อันนี้เป็นสีน้ำมันที่ ที่เพิ่งมาอยู่กับเราได้ไม่นานค่ะชิ้นนี้ค่ะ
ชิ้นนี้ใช่ไหมคะ
และอีกสองชิ้นเป็นงานอะคริลิกซึ่งซึ่งคิดว่าแปลกสวยมากก็เอามาแสดงนะคะ
อืม ค่ะเพราะปกติจะไม่ค่อยได้เห็น feel นี้ในของค่ะ
ค่ะจะจะเห็น feel ดอกบัวนะคะอันนี้จะเป็น
ค่ะ
feel ที่เราเลือกแล้วว่าพิเศษมากค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชิ้นนั้น
ต่อไป อาจารย์จำรัส
โอ้โหชิ้นเนี้ย
เกียรติก้องนะคะอาจารย์จำรัสนี่ก็อย่างที่รู้ว่าเป็นผู้ที่ในยุคนั้นก็คือวาด
คุณกิ๊กสวยมาก
portrait
ค่ะ
สวยที่สุดอยู่แล้วนะคะก็จะมีงานมีวาดเจ้าจอม
ค่ะ
ของรัชกาลที่ห้านะคะก็มีอีกหลาย
ค่ะแล้วเจ้าจอมหนึ่งหนึ่งในเจ้าจอมกกอ่อนนะคะถ้ายังไม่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 พลาดนะ
ดูซิชื่ออะไรไปดู
ใช่ไหมคะต้องไปดู
ค่ะ เจ้าจอมมารดาเจ้าจอมมารดาเอิบ
เห็นว่าว่าถูกค่ะหนึ่งในเจ้าจอมกบอ่อนจริงๆด้วยค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอ๋อ โยโยตื่นเต้นนะโย
สวยชอบมากชอบเสื้อชอบชอบลูกไม้ความพริ้วของเสื้อนะคะค่ะ
สวยมาก ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะลูกโปรดโยค่ะ
อายนะอายเขินตอนนั้นอายุยี่สิบกว่า
ค่ะ
ยี่สิบกว่าอาจารย์จักรพันธ์มาวาดให้ให้นั่งเป็นหุ่นก็วาดอยู่ประมาณ
ค่ะ
สองอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
ไม่ได้ทุกวันแต่ว่ามามาไปไปประมาณสองอาทิตย์นะคะแล้วอาจารย์ก็มอบให้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะคือคือสมมุติคุณบอกว่าไม่ไม่บอกว่าเป็นคุณกิ๊กใช่ไหมคะเป็นคนอื่นก็จะรู้สึกว่าเออผู้หญิงมีภาพเนี่ยสวยจริงเพราะมีตัวจริงหรือเปล่าเพราะดูแบบจะเป็นดูเป็นผู้หญิงในงานของอาจารย์นะคะ
ใช่อาจารย์จะวาด ผู้หญิงให้ดูอ่อนโยนนะแต่ทั้งที่จริงๆไม่ค่อยอ่อนโยนนะ <laughs> คนก็จะชอบว่าอาจารย์จะหยิบหยิบของออกมาทำให้ดูอ่อนโยนนะคะค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าเต็มอิ่มและจุใจจริงๆกับการได้เห็นผลงานศิลปะอันทรงคุณค่า แต่ต้องติดตามในช่วงหน้ากันนะคะ Guest Star Art Show Guest Star Art Show
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Guest Star Art Show ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมผลงานอันทรงคุณค่ากันต่อดีกว่าค่ะ ส่วนมาปั๊บก็จะมาข้ามฟากอันนี้คือคือพี่โยเพิ่งเห็นอันนี้
อันนี้หายากมาก
อ่า
อันนี้มีรูปเดียวเลยหาอีกไม่ได้ คืองานของอาจารย์สุวรรณีสุคนธา
ค่ะ
นะคะ
น้ำพุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นแม่ของน้ำพุนะคะอาจารย์สุวรรณีสอนสอนงานศิลปะไทยเนี่ยอยู่ที่ศิลปากร
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้ก็เป็นการวาดไตรภูมิอะค่ะ คือนรกสวรรค์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มนุษย์เนี่ยค่ะ ก็เป็นงานหนึ่งในชิ้นงานของอาจารย์ที่หายากมาก เพราะไม่ค่อยมีงานวาดให้เห็นค่ะ
ค่ะ โหพอมาในโซนฝั่งนี้แน่นอนโซนประหยัด
ค่ะ
แต่เป็นอาจารย์ประหยัดที่ไม่คุ้นเคย
คือเนื่องจากที่เราไม่มีจำกัด เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกงานของศิลปินที่คิดว่าแปลกดีนะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่าใช่ใช่ค่ะ
มาแสดง แล้วก็เราสองสามเดือนทีเราถึงจะวน
ค่ะ
ไม่ได้เอาของทุกอย่างที่มีมาแสดงอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างอย่างชิ้นเนี้ยค่ะก็คิดว่าพี่ยุ้ยน่าจะรักใช่ไหมคะ
รักมากค่ะใช่ชิ้นนี้รักมากค่ะ
เห็นบอกว่าเป็นภาพจริงๆวาดภาพของนักแสดงคนหนึ่งในอดีต
วาดของ มารยาทกระแสสิน
อ๋อ
คือต้องรุ่นต้องรุ่นรุ่นพี่อ่ะรุ่นเนี้ยรุ่นนี้ถึงจะรู้จักเป็น
ค่ะ ค่ะ
ดาวโป๊ในสมัยก่อนนะคะ
อ๋อ
ก็อาจารย์เล่าให้ฟังว่าเอาเขามานั่งวาดเลย เอาเขามา
โอ้
ค่ะ รูปรูปนี้ค่ะ
สีทันสมัยมากเลยค่ะ
เป็นใช่ค่ะ เป็นบ้านในโทนเขียวซึ่งไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ
งานนี้ก็มาจากออสเตรเลียค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ไปไปไกลขนาดนั้นเลยค่ะ
ค่ะ เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่คือปกติเราก็จะเห็นของอาจารย์สุชาวจะสีทึมๆอึมๆบ้างอะไรอ่ย่างเงี้ยค่ะสีสันมั่งอาจจะเป็นส้มๆแต่เขียวนี่ไม่เคยเลยค่ะ
ใช ใช่ โทนเขียวมีน้อยมาก แต่เป็นเขียวที่ดูแล้วไม่ได้สดใสนะ
ค่ะ
ก็ยังเศร้าอยู่ดีค่ะ
เขียวระทมมาก
ใช่เขียวระทม ใช้ขับสับเก่งมากเลยสมกับจบศิลปากรมาค่ะ
<laughs> เขียวเขียวเขียวระทมนะคะ
ค่ะ
ทำไมเพราะอะไรงานอาจารย์สุชาวอะค่ะถึงมีคนอยากได้มากและมากไปกว่านั้นคือหาชิ้นดีแล้วแล้วคือต้องมาอยู่กับคนที่สุดยอดจริงๆถึงจะได้งานที่แบบสุดยอดจริง
มันไม่ใช่อยู่กับคนสุดยอดหรอก <laughs> เป็นเป็นว่าคนชอบงานอาจารย์เพราะว่าเอ่ออาจารย์วาดจากใจเป็นงานที่จริงใจมากเลยคือคิดอย่างนี้ก็วาดอย่างนี้
ๆค่ะ
ไม่ทราบเห็นรูปอย่างที่ที่ใช้เดินรอบงานศพแล้วขึ้นไปไว้บนเมรุ
อยากเห็นมากเลยค่ะ
เดี๋ยวพาไปดู
ไปดูกันค่ะ
ที่ถือนำหน้านำหน้าศพ
งานศพ
แล้วก็ตอนขึ้นเมรุก็เอารูปนี้ไปไว้บนเมรุ
ค่ะ
พอดีคุณพิริยะส่งรูปมาให้ดูก็เลยบอกอ๋อตายแล้วเพิ่งรู้ยังยิ่งแค่ดูรูปก็ระทมดูเศร้าจะแย่แล้วแต่รู้ยิ่งรู้ยิ่งแบบเศร้ามันให้เห็นว่าในวาระสุดท้ายเนี่ยอาจารย์ก็ยังก็ยังเป็นปลาที่ไม่มีเนื้อยังลำบากอ่ะคือชีวิตแบบดิ้นรน
ค่ะอ๋อค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เห็นแดงช้ำไหมอันนี้แดงช้ำ
ใช่
อืมค่ะ
ใช่อันนี้ช้ำจริงๆแล้วก็แล้วก็
ใช่แดงช้ำ
แล้วก็เป็นรูปที่คิดแล้วว่าคือมันอธิบายอาจารย์ได้ดีที่สุดเลยก็เป็นรูปที่
ค่ะ
ได้ใช้ในงานศพอะค่ะ
ค่ะ
ก็คิดถึงอาจารย์ชลูดมากอ่ะรูปนี้เป็นรูปที่ชอบที่สุดเป็นคิวบิซึมที่ชอบที่สุด
อันนี้โยโยโชว์ด้วย
อันนี้บอกได้ ค่ะเป็นเป็นอันที่เราเอามาไว้บนปกหนังสือของพิพิธภัณฑ์นะคะ
ค่ะ ซึ่งอันชิ้นนี้เป็นชิ้นที่งามมากปกติเราจะจะไม่ค่อยคุ้นเคย
ค่ะ
กับในส่วนของแบบนี้ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นฟอร์มง่ายๆใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยมีหลากหลายมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้เห็นเลยความสามารถของอาจารย์ชลูดดูแล้วเนี่ยไม่มีแพ้กับงานฝรั่ง
ใช่
ระดับท็อปนะคะคือดูแล้วเอาไป วางบนพิพิธภัณฑ์เมืองนอกเนี่ยสู้สู้สู้ได้สบายค่ะ
ค่ะ เป็นชิ้นที่อีกชิ้นหนึ่งที่ถือว่าเป็นชิ้น masterpiece ของอาจารย์นะคะ
ค่ะ
ว่าหมดเวลาซะแล้วค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวในสัปดาห์หน้า โยจะพาคุณผู้ชมมาชมกันต่อที่ หนึ่งสองเก้า Art Museum ค่ะ
อยากจะให้ประเทศไทย มีหอศิลป์ดีๆที่ฝรั่งลงมาแล้วถามว่าเอ๊ะ art gallery ของของเมืองไทยอยู่ตรงไหนแล้วก็มีงานดีๆให้เขาได้ชมหอศิลป์สวยๆเย็นๆให้ให้ให้ต่างชาติได้ดูเพราะว่ามันเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมของเรา art เนี่ยมันเป็นอะไรที่บอกถึงบอกถึงคนในประเทศแต่ก็อยากให้ที่กรุงเทพมีหอศิลป์ดีๆค่ะ
ค่ะ